อ่า วันนี้นะครับเราจะมากำจัด ไผ่หนามนะครับ ซึ่งตอนซื้อมาเขาบอกว่าเป็นไผ่สร้างไผ่ดำนะครับ ตอนนี้เราจะกำจัดแล้วนะฮะมันไม่ใช่สร้างไผ่ดำแน่นอนนะครับหนามเต็มเลยนะฮะ อันนี้เราจัดไปได้สักพักแล้วนะ เพราะว่าหนามมันเยอะนะครับต้องตัดออกทีละนิดทีละนิด นะครับทีนี้ก็เหลือตอมัน อพอเอาตัวนี้ออกเสร็จก็จะพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมันลุยเลยนะครับ ตัวนี้ตัดแล้ว กำจัดแล้วจะกำจัดยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอา
เผาเหรอ
เอาถังมาครอบนะครับ
เผาหรือเปล่า
เผาไม่ได้เผาไม่ถ้าเผามันจะไม่ ไม่ตายสนิท เราจะมาตัดเลย ครับอันนี้เราตัดไปได้หน่อยนึงแล้ว หนามเยอะนะครับต้องตัดทีละนิด ไม้ไผ่มันก็จะหนืดอย่างเงี้ย มันหนีบนะ เออหนีบเยอะ หนามก็เยอะ อ่ะถอยไปนิดนึง หนามลุก
ระวังหนามนะพ่อ
อ่ะ ได้มาอีกอันนะครับ ตัดอีกทีตัดมาจนถึงตัวสุดท้ายแล้วครับ อ่าตัวนี้ นี่เพิ่งจะพฤษภานะครับฝนตกมานี่ออกสามหน่อเลยนะฮะ มันตัดแล้ว เสียดายมากเลยนะนี่เพาะเมล็ดนะนี่ ข้อเสียของไม้ไผ่คือความชื้นมันเยอะครับมันหนีบ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ อ่ะซูมมาใกล้ๆสิ อ่าเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะ ใช้กระมังที่ไม่ใช้แล้วนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ มาคลุมไว้ ไม่ให้มันขึ้น นะ ไม่ให้มันรับแสง ห่อไว้ พวกนี้ไม่อยู่นะเดี๋ยวหากระมังอีก
นั่นไงถุงปุ๋ยขาวๆนั่นน่ะถุงปูนน่ะ
ถุงปูน ถุงปุ๋ย ถุง น่าจะไม่ขึ้นแล้วนะแค่น่าจะ คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ